สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์ ที่นี่สถานีรถไฟแหลมฉบัง ด้านหลังนี้ก็จะเป็นรถดีเซลรางปรับอากาศคิฮะ สี่สิบ และคิฮะ สี่สิบแปด นะครับ
ตอนนี้นะคะทางช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์นะคะ ก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟแหลมฉบังค่ะ นี่เลยค่ะ รถดีเซลรางปรับอากาศที่ห้าสี่แปดนะคะ ดูลวดลายนะคะโอ้โหสีครีมนะคะ แล้วก็คาดด้วยสีเขียวค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณบ่ายสองโมงเศษๆนะคะ ก็ได้ ขนมาอยู่ที่สถานีรถไฟแหลมฉบังค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ขบวนรถดีเซลรางปรับอากาศคีห้าสี่ศูนย์และคีห้าสี่แปดนะคะ ก็ถึงท่าเรือแหลมฉบังเมื่อเวลา ห้านาฬิกานะคะ หรือว่าตีห้านะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็เริ่มทยอยนะคะ นี่ลำเลียงนะคะ มาทีละคันทีละคันมาที่สถานีรถไฟแหลมฉบังค่ะ นู่นรถเครนนะนี่กำลังถอยเลยทุกคนนี่กำลังถอยเพื่อที่รถเครนกำลังยกลงนะคะ นี่ นี่กำลังถอยเลยทุกคนกำลังถอยเลย นี่ ถอยนะคะ ถอยเพื่อที่รถเครนจะ นำขบวนคิฮะคันนี้นะคะคิฮะสี่แปดนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยทุกคนตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ยได้มาเห็นกับตาตัวเองนี่โอ้โหทุกคนลายการ์ตูนญี่ปุ่นน่ารักน่ารักด้วยอ่ะมีเป็นรูปยักษ์มีเขี้ยวนะคะนี่ตอนนี้คันนี้นะคะก็จะเริ่มนะคะ ถอยเพื่อที่จะยกลงนะคะ วางไว้ทางนู้นนะคะโหตอนนี้ก็มาหลายคันแล้วค่ะประมาณ เจ็ดแปด คันแล้วค่ะ โอ้ตื่นเต้นมากเลยทุกคน คันนี้ก็เป็นคีฮะสี่แปดหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ฝั่งที่เห็นเนี่ยก็เป็นด้านหน้าฝั่งที่มีห้องขับนะคะ ส่วนทางด้านท้ายเนี่ยจะเป็นท้ายตัดจะไม่มีห้องขับค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูคิฮะสี่แปดหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดยกลงกันนะคะ
Okay.
แหม่ขณะที่กำลังยกคีฮะสี่แปดหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดลงนะคะ ก็มีคีฮะสี่ศูนย์หมายเลขห้าสองสองสีส้มอ, ออกสีส้มอิดๆนะคะ มาต่อคิวลงอีกแล้วค่ะ รถไฟชุดนี้นะคะก็เป็นรถไฟมือสองที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยปลดระวางยกให้กับประเทศไทยเราฟรีนะคะ แต่การขนส่งขนย้ายเนี่ยประเทศไทยเราก็ต้องออกค่าใช้จ่ายเองค่ะ ก็เหมือนกับ คีฮะหนึ่งแปดสามรุ่นที่เคยได้มาก่อนหน้านี้นะคะ และรถไฟญี่ปุ่นชุดนี้ก็มีชื่อว่าคีฮะสี่สิบและคีฮะสี่แปดค่ะ ได้มาจำนวน ยี่สิบ คัน เป็นคีฮะสี่สิบจำนวน สิบเอ็ด คัน และคีฮะสี่แปด เก้า คันค่ะ และในวันนี้เนี่ยเขาก็จะยกลงจากเรือนะคะนำมาไว้ที่สถานีรถไฟแหลมฉบังทั้ง ยี่สิบ คันเลยค่ะ แต่ยังวางบนรางของประเทศไทยเราไม่ได้นะคะ เนื่องจากล้อของคีฮะสี่สิบและคีฮะสี่แปดชุดนี้เนี่ยเป็นล้อที่ใช้กับรางขนาดความกว้าง หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ด เมตร ส่วนรางในประเทศไทยเราเนี่ยมีขนาดความกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องถอดล้อพร้อมเพลาออกไปบีบอัดให้เข้ามาอีกนิดนึงจนเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมตร ก็จะสามารถนำมาวางและวิ่งบนรางของประเทศไทยเราได้ค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นคิวของที่ห้าสี่แปดหมายเลขห้าสองสองค่ะ เตรียมที่จะยกลงนะคะ สภาพนี่ถือว่าแบบใหม่มากเลยนะคะคิฮะ สี่แปดนะคะดูสีถ้าไม่ทาใหม่แบบออกไปวิ่งเลย ออกไปทำขบวนเลยก็ได้นะคะเนี่ย สียังสวยยังสดอยู่เลยค่ะ รถบรรทุกนะคะที่บรรทุก รถ คิฮะ ก็โอ้โหควันตั้งเลย ถอยถอยไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ นำ คิฮะสี่แปดหมายเลขห้าสองสอง ลงนะคะลงวาง ผู้สีคีห้าสี่ศูนย์นี่สีส้มสวยมากเลยค่ะ สียังสดอยู่เลยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นคิวต่อไปนะคะ ที่จะนำลงจากรถบรรทุก อุ้ยสวย สวยมากเลยอะ สีส้มออกยังไงคะเนี่ย ส้มอิฐใช่ไหมคะเนี่ย อุ้ยคันนี้สวยมากเลย หูสียังสดอยู่เลยค่ะทุกคน
และสำหรับคลิปนี้เราขอพักเบรกจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เนื่องจากอากาศร้อนมากเลยค่ะ และคลิปถัดไปห้ามพลาดเลยนะคะ เราจะพาไปชมรอบๆคันของคิฮะ สี่สิบ และคิฮะ สี่สิบแปด กันค่ะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ